ผู้เล่นทั้งสองทีมครับอย่างเป็นทางการครับคู่สองของวันนี้ครับ คนสร้างฝันกับ T N T Bike ครับ T N T Bike วันฤดูกาลนี้ต้องว่ามาดีนะฮะแมตช์แรกนี้ชนะด้วยนะฮะ
มันเล่นหมดจริงๆหมดบอลเป็นหมื่นนะเว้ย
ที เอ็นทีไบค์ในชุด
ถ้าไม่ทำอ่ะ
สีดำเข้มนะเจอกับทางด้านของคนสร้างฝันนะฮะฟูลทีมเลยครับทั้งสองทีมนะ เริ่มขึ้นนะฮะของคนสร้างฝันนะยิงไกลครับจากลูกเขี่ยกลางเลยนะฮะเกือบได้ครับ เตะมุมนะเปิดมาโอ้โหอ้าวยังได้นะทางขวา ของคนสร้างฝันเปิดฉลับนะติดบล็อกนะเตะมุมอีกทีนะ ต่างกันใหม่ครับของคนสร้างฝันนะฮะ สุกาตูเป็นท่าของรุ่งนะฮะเปิดยาวไปไม่มีใครครับศูนย์หน้านะ ทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ตาม สไตล์นี้คนสร้างฝันนี้น่าจะอยู่ในส่วนของ ดี สาม ครับ ทีมทีไบนี้อยู่ในดิวิชั่นสี่ครับถ้าจัดแบบ ranking นะ แต่ว่าต้องบอกว่าทีมทีไบครับ ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆครับ อ้าวแล้วช้าไปลูกนี้โอ้เกือบตัดได้ครับแม่ ศูนย์หน้าตัวเป้าก็ยังเป็นเลิศอยู่นะฮะ เปิดมาเป็ดเป็ดปั๊มบอลกัน ตัดได้ครับของคนสร้างฝันนะฮะ วางบอลยาวมาไม่ผ่านเจ้าตูนแถวสองเลิศมาอึด อึดคืนมาตั้งที่เป็ดครับ ก็เป็นบอลเท้าสู่เท้านะตามสไตล์ครับคนสร้างฝันนะฮะ ทีสามของไม้นะคนสร้างฝัน อ่าเราตัดกับพยายามจะแย่งจังหวะนี้นะ ยังไงฮะ อ่าเสียเสื้อก่อนนะ รอสัญญาณจากผู้ตัดสินก่อนครับ ลูกทุ่มนะคนสร้างสรรค์ครับ ทีทีไบ ตั้งที่ตูน ตูนอืดอืดแยกได้ ใช้ตัวบัง ทุ่มครับ ยิงให้ผ่านนะ มาร์คเปลี่ยนแกนมา ลูกจังหวะเดียวครับแม่ ลึกเกินไปนะเข้ามือผู้รักษาประตูนะฮะ ที่ทางของเจ้าเค ตอนนี้ก็มายืนเป็นกองกำลังตัวกลางนะฮะเคคานาวาโรทางขวานี่คือมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะฮะ เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายสวยครับ จับบอลลงครับแต่งเข้าขวาครับแล้วยิงเลยนะฮะ ภาพขานะฮะของทีมทีไบครับ เล่นเร็วนะทางขวาก็ฟาน ไหมครับค่อยๆกับฟาน เป็ด เป็ดถ่ายทางซ้ายครับโจ โจมาฟานโดนบีบสองปั๊บ ปล่อยให้ตูน ตูนตูนมา ผ่านมาสองคนจะแหวกสามไม่ได้ครับบังครับไม้แล้วยังได้ครับตูน ตูนเปิดมาฉลับครับ โอ้โจครับมา หาตั้งที่ฟานครับสเตฟานเปิดมาอ้าวแล้วมาเก็บลงไม่ดี ไม้ โอ้ช้าไปครับไปรอบอลครับแล้วโดนสวนกลับครับของทีมทีไบลุกมาทางขวา เปิดเข้าในมาตูนยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะยิงต้องว่าไม่เต็มเท้านะแต่ว่าทิศทางได้ครับผู้รักษาประตูนี้หลงเลยครับ โอ้โหเป็นทีเอ็นทีไบครับได้ประตูหนึ่งศูนย์ครับลูกยิงของตูนครับ โอ้โห คนสร้างฝันครับแม่มีโอกาสเยอะกว่านะแต่ว่าจบไม่ลงครับสุดท้ายครับตอนนี้ครับโดน ที เอ็น ที ไบครับกลับขึ้นมานำนะฮะเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ลุยต่อของคนสร้างฝันนะฮะเป็ดมา ฟาน โจ ไหมจะให้เลิศยังไม่ถึงครับแม่เลิศยังไม่มีโอกาสได้สับเลยครับเตะมาปั๊บ ตามถึงไม่ครับยังไม่ออกครับ ยังได้ครับเกมตรงกลางครับของ ที เอ็น ที ไบนะฮะตูนตูนยิงเซฟซ้ำที่เรียบร้อยครับโอ้โหลูกซ้ำโดยปั๊บครับแม่จังหวะแรกครับตูนครับยิงไกลนะผู้รักษาประตู รับไม่อยู่ครับปัดมาเข้าทางปั๊บครับยิงเป็น สองศูนย์ เลยครับ ก็ถือว่าผลงานดีครับทางด้านของ ที เอ็น ที Bike นะฮะ เกมแรกครับเกมเปิดสนามนะฮะเจอกับทางด้านของโนเนมนี่ ที เอ็น ที Bike ชนะมาด้วยสกอร์หกต่อสองนะครับ ครับคนสร้างสรรค์ครับลุยต่อครับ โอ้โหเสียบอลครับจังหวะนี้นะไม่ มาร์คยิงฉลับเด้อ สนับสนุนของเตะครับออกไป ครับที่ว่า เคคานาวาโร โอ้โหดึงให้ผู้เล่นของคนสร้างสรรค์ครับเข้ามาไล่นะฮะเพื่อให้ช่องมันเปิดครับของ ที ที ไปเอาครับโล่งเลยครับตรงกลางครับตูนตูนมีโอกาสมีเวลาได้ยิง ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหตรงกลางนี้ไม่มีใครเข้าประกบครับ โอ้โหปล่อยให้ตูนมีโอกาสเยอะไม่ดีครับของคนสร้างฝันนะฮะ อย่างได้ครับ ที ที ไป โอ้นี่ครับเลิศนี่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ซัดเลยครับ ตามลูกนี้ครับแล้วเป็นบอลของคนสร้างฝันนะฮะ เปิด เปิดขึ้นมาโจ แม่แล้วจังหวะสุดท้ายครับโจทำออกครับ ลุยต่อครับ T N T Bike นะ สกอร์นำอยู่ที่ สองศูนย์ นะฮะ หาเกมลุกทางซ้ายครับตัดเข้าในมา เค ตูน โอ้ตูนครับ เก็บบอลได้ครับ ต่อได้ครับปานปาวนเข้าในมามา แย่มาเลิศ จะสวนกลับครับคนสร้างสรรค์เลิศมาไม่ถึงจุดครับมา เคนี่ตัดได้ครับ เคซาเตโร เลิศตามเสียลูกบิดเลยครับเลิศมา อึดอึดล็อกหนียิงติดเซฟครับโอ้โห ต้องว่าเป็นการออกมาสกัดได้ดีเลยครับ super save เลยครับ แล้วทางสนามนะฮะจะมีการเปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัวก่อนครับ โอ้เป็ดครับสั้นมาเลิศ ฟาด ฟาดเปิดมาติดเค ตามเซนวินเลยครับนั่นแหละฮะ เป็นลูกฟรีคิกนะฮะของคนสร้างฝันครับ ฟรีคิกนะอยู่ที่บอลนี้มีเลิศนะฮะยืนอยู่ครับหมายเลขเก้าครับคือศูนย์หน้าตัวเก่งเลยครับ ลุ้นจากลูกฟรีคิกนะไล่ตีเส้นครับจะได้หรือเปล่าครับคนสร้างฝันยิงติดบล็อกครับ เก็บได้ครับเลิศคือมาตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่เป็ดครับ แต่ทุ่มอยู่นะคนสร้างสรรค์ครับตั้งที่เป็ดครับก็เดินเกมรุกเข้าใส่เลยครับมาสกอร์นี้เป็นรองอยู่สองลูกนะพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่ครับยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ครับของเป็ดครับข้ามคานนะฮะนี่ครับต้องเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะดันขึ้นไปยิงครับ ตั้งเตะครับทีมทีไบ เค เปิดวางบอลยาวครับ หมองได้ครับตุน โอ้โห ไหลต่อไหลครับไปชนะวินเลยครับ เข้าในมาไหม ฟาน เป้าหมายก็อยู่ที่อึดครับมาเสือลูกนี้แรงเกินไปนะฮะ เป็นทีไบครับ ตรงกลางครับทางซ้ายมา เทส อย่างได้ไปลูกทุ่มอยู่นะของคนสร้างสรรค์นะครับ เล่นมาครับตูน จังหวะสุดท้ายครับยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะของทีมทีไบครับ ตั้งที่ตูนะ ดู โอ้แล้วจังหวะสุดท้ายเป็นทัชบอลด้วยนะ เดี๋ยวทุ่มไม่เห็นทางของคนสร้างฝันนะฮะ โดย S นะฮะหมายเลขยี่สิบเก้านะฮะ ระวังกันด้วยนะข้างหลังนี้ระวังนะระวังโดนใบเหลืองนะครับ ของทีมบอลครับ ตูด ปั๊บยิง เรียบร้อยโอ้โห สามศูนย์ครับ ที เอ็น ที บายนะฮะโอ้โหเข้าขาเลยครับตูนจ่ายให้ปั๊บอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ต้องว่าเจ้าตูนครับเด่นอีกแล้วนะในเกมรุกของ ที เอ็น ที บายครับทั้ง ยิงทั้งจ่ายครับ เดี๋ยวปั๊บครับคนเดียวสองลูกครับ ครับหลุดขึ้นมาทางซ้ายครับของ ที เอ็น ที บายเปลี่ยนแกนออกมาแม่นด้วยครับ โอ้จับแต่ลูกนี้ไม่ผ่านนะตัดได้ครับเลิศ ข้างหน้ามีอุดรออยู่เลิศยิงฉลับแล้วมาไปเข้ามือผู้รักษาประตูนะฮะโอ้โห ยังไม่ได้ครับทางด้านของคนสร้างฝันนะฮะ โอ้เปิดลูกนี้ ดูตาข่ายด้วยนะฮะ ลุยต่อครับเลิศนี่ลงตับมาบ่ เอฟมาเลิศ เลิศพยายามจะวนหนีไปเองครับเป็นยากกับชุนลงนะวิ่งสู้ฟัดมา อ่าแล้วทีทีไว้ตัดได้ครับมาตั้งตรงกลางมา แหวกมายังได้ครับปั๊บรอเพื่อนเติมปั๊บมากับเลิศเลิศตัดได้ โอ้โหวนหนีก่อนนะขึ้นทางขวาก็ฟาง ฟางแต่ลงมา ยิงเปิดมานะติดเค ยังมีเจ้าเคนะ โอ้เกมเริ่มสนุกแล้วครับ เป็ด ต้องวนหนีก่อนนะฮะ ดึงให้ผู้เล่นของทีมทีไว้ครับมาไล่นะเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับเอฟ โอ้ข้างหลังนี่ระวังด้วยนะฮะ แล้วเปิดไม่ดีครับ ปั๊บ ตูดยิงฉลับครับไปปัดได้ครับเป็ด เป็ดต้องเตะทิ้งก่อนนะครับโอ้โหโดนบิดเข้ามาครับ โอ้โอกาสในทางด้านของทีทีไบครับมีโอกาสยิงเยอะเลยครับแล้วเปลี่ยนตัวนะของคนสร้างฝันครับรอสัญญาณก่อนครับ แก้เกมนะครับคนสร้างฝันครับ เปลี่ยนทางด้านของโรดครับลงมาอีกคนหนึ่งครับ ยิงนะฮะไม่ตรงกรอบครับ ทีมทีใบก็จะเปลี่ยนนะฮะ อ่าแล้วหลุดมา ทีมที่ใบเปิดลึกไปแหม รุ่ง ฟาด ฟาดมา โอ้แล้วเจ้ายาครับแม่ยิง ฉลับอยู่ครับตัดเข้าในมาตูน ยา โอ้โดนบีบครับแม่จังหวะสุดท้ายยังเปิดอยู่ทางด้านของตูนครับ ลุยต่อครับยา ฟาด โอ้พยายามจะยิงไกลนะแม่ ก็ยังพลาดคานอยู่ครับลูกยิงไกลของคนสร้างฝันนะฮะ โอ้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับในช่วงเวลาแรกนะฮะ โรด ฟาด โรด โดนทำฝ่าลูกนี้นะ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะฮะ ทดเจ็บหนึ่งนาทีครับครึ่งแรกนะฟรีคิกของคนสร้างฝันครับ โดยสเตฟาน ยิงฉลับมงตั้งขึ้นมา ต่อมา ฟานฟานมาเองฟานมา โอ้แล้วลูกนี้แล้วฟาระ ได้ฟรีคิกแล้วครับของคนสร้างฝันนะครับ จะยิงได้หรือเปล่านะ ในช่วงทดเจ็บครับอย่างน้อยๆครับช่วงนี้ตีตื้นมาสักหนึ่งยังดีนะของคนสร้างฝันนะครับอยู่ที่บอลนี่คือเป็ดครับ หาฟรีคิกไหลมาลูกตูนด้วยนะแม่มากักได้ครับโอ้โหเจ็บด้วยนะครับแม่ฟาวแล้วมาที่ถึงบอลก่อนครับโดนเล่นของคนสร้างฝันครับเข้าช้าครับ ต่อเกมนะฮะอยู่ที่มาร์กนะฮะ โอ้แต่ลงมาครับตูด ตูดมาโอ้แทงให้เข้ามาปักมาเท่าไหร่ครับจับไปเข้าทางเพื่อนของคนสร้างฝันครับเตะทิ้งก่อนครับอย่า เตะมุมครับทางขวาหน้าของ ที ที ไบครับ โอ้แล้วจริงๆครับเป่านกหวีดยาวนะหมดเวลา